วันนี้วันผู้สูงอายุด้วยนะท่านผู้ชมครับจะพาไปดูผู้สูงอายุตัวอย่างท่านหนึ่งอายุ
ค่ะ
92 ปีครับคุณเยาวลักษณ์โบราณมูลนะฮะจะพาไปดูว่าคุณลุงท่านนี้เนี่ยนะครับเอ้ยคุณตาดีกว่า
โอ้ จะพาไปดู
แกมีความมานะพยายามมากเรียนจนจบปริญญาตรี
โอ้โห ค่ะไปเลยค่ะ
เชิญฮะเชิญครับ
นี่คือภาพแห่งความปลื้มปิติของครอบครัวทิสาภาคในวันที่นายเลียบทิสาภาคคุณตาวัย 92 ปีได้รับพระราชทานปริญญาบัตรหลังสำเร็จการศึกษาในระดับปริญญาตรีสาขาวิชาเกษตรศาสตร์และสหกรณ์เอกส่งเสริมการเกษตรมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชหรือมสธ.ประจำปี 2555 คุณตาเลียบบอกว่าตนทำนาเป็นอาชีพหลักเมื่อตอนเป็นเด็กไม่มีโอกาสเรียนหนังสือเพราะบ้านอยู่ไกลและครอบครัวยากจนแต่ก็ได้ส่งเสียให้ลูกทั้ง3คนเรียนจนจบปริญญาและมีหน้าที่การงานที่ดีกระทั่งเมื่อปี 2544 เรียนจบชั้นม.6 จากกศน.จึงได้สมัครเรียนต่อที่มสธ.
พอได้มาสอบบ้างผ่านมันก็ดีใจ ไม่ผ่านก็ซ่อมมามันได้มันก็มีกำลังใจอย่างที่หนึ่ง คือผมถามไม่เรียกเนี่ยจะเป็นลูกเต้าลูกหลานทุกคนเนี่ยผมถามหมดไม่อาย เป็นพระเป็นเจ้าใครก็ ถ้าไม่รู้ถาม ถ้ารู้เราก็บอกไม่รู้ให้บอก
คุณตาต้องใช้เวลาเรียนทั้งหมดเป็นเวลาเกือบ 10 ปี เนื่องจากโรงเรียนในรายวิชาที่ชอบไม่เฉพาะรายวิชาที่อยู่ในหลักสูตรเท่านั้นโดยส่วนใหญ่จะเป็นการศึกษาด้วยตนเองที่บ้านอาศัยประสบการณ์จากการเป็นชาวนามาประยุกต์ใช้กับการเรียนและจะมีการเข้าร่วมติวเข้มกับเพื่อนร่วมรุ่นในบางรายวิชาซึ่งในช่วงแรกทุกคนจะเข้าใจว่าตนเป็นอาจารย์แต่ก็ได้บอกกลับไปว่าเป็นนักศึกษาเช่นเดียวกัน อีกหนึ่งตัวช่วยที่สำคัญของคุณตาเลียบในการเรียนและสอบที่มหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราชนะคะนั่นก็คือแว่นขยายอันนี้ค่ะโดยเฉพาะในการสอบที่จะต้องฝนดินสอลงบนกระดาษคำตอบค่ะ
มันก็ด้วยว่าไอ้เนี่ยมันง่ายขึ้น มันถนัดซะแล้ว ไอ้แว่นน่ะมันก็ส่งไกลมันก็พาแล้วเมื่อยไง
คุณตาเลียบบอกอีกนะคะว่าอยากจะเรียนต่อในระดับปริญญาโทแต่ด้วยอายุที่มากขึ้นความคล่องตัวในการเคลื่อนไหวเริ่มลดลงจึงเป็นข้อจำกัดแต่อย่างไรก็ตามคุณตายืนยันว่าจะไม่หยุดใฝ่หาความรู้เพียงเท่านี้เพราะถือคติว่ายิ่งอ่านมากยิ่งรู้มากและไม่มีใครแก่เกินเรียน เยาวลักษณ์โบราณมูลสำนักข่าวไทยอสมท รายงาน
อ่าคุณกำภู
กลับมาฮะทำไมครับ
จบปริญญาตรีอายุเท่าไหร่คะ
ปริญญาตรีอายุ 22 ปี
โอ้ถือว่าเร็วมากเลยนะถ้าเทียบกับคุณตาท่านนี้นะคะ
คุณตาท่านนี้
92 ปี
ก็นั่นน่ะสิโอ้โหวิริยะอุตสาหะสุดยอดเนี่ยนะครับเป็นตัวอย่างบอกให้รู้ว่าการเรียนทั้งหลายทั้งปวงเนี่ยนะครับมันไม่มีวันจบสิ้น
โอ้โห ค่ะ ใช่นะคะก็
ครับ